ครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะจับปลั๊กนะครับจับปลั๊กที่มีหัวต่อแบบนี้ครับมาเสียบเข้าด้วยกัน นะครับ ครับแล้วก็ร้อยสายนะครับไปใต้เบาะนะครับ เราจะเปิดพรมไม่เปิดพรมก็ได้ครับเดี๋ยวเราครับเราก็ร้อยมาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราต่อให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปถอดจอนะครับถอดจอ อันนี้คือเราต่อกับจอ Android นะครับ ถ้าต่อกับจอ Android ครับเราก็ใช้สายไฟ ACC นะครับตัวสีแดงนะครับ ครับ สายเส้นสีแดงเข้ากับเส้นสีแดงเลยนะครับ แล้วก็สีดำก็เข้ากับเส้นสีดำนะครับ สายนะครับ ทางฝั่งจอจะใช้เป็นคำว่า video in นะครับส่วนทางฝั่งจอหมอนจะใช้คำว่า video in นะครับส่วนนะครับ จอฝั่งของ Android จะใช้คำว่า video out นะครับเสียบเข้าไปนะครับ นะครับเดี๋ยวพี่เชียนให้ดูนิดนึงคำว่า in กับ out ทางฝั่งจอหมอนนะครับ จะใช้คำว่านะครับ in นะครับ in นะครับ ส่วนนะครับจอนะครับทาง นี้จะเขียนว่า video out นะครับ นะครับ แล้วเสียบเข้าหากันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทดลองเปิดกันดูนะครับ นะครับ ตอนนี้แสงมาแล้วนะครับ เปิดภาพนะครับ มาแล้วนะครับหาภาพสักหน่อย ภาพมาแล้วนะครับ สวยงามนะครับ มาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านนะครับที่คิดว่านะครับอยากจะติดตั้งเองก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ วันนี้ผมเฮียงวนนะครับช่างเซียนนะครับ ก็ ให้ดูครับวิธีการติดตั้งจอหมอนครับในแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยครับไม่ยากนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ